ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องผมจะพามาเรียนรู้การเพาะขยายพันธุ์พุทราสามรสแสงทองและก็พันธุ์อื่นๆครับพี่น้องอ่าไปรับชมได้เลยครับ ตัวนี้คือโซนหยังครับอ้าย
อ๋อตัวนี้เป็นอ่า หม่องเพาะชำต้นพันธุ์ป่าครับผม
อ๋อที่เฮาขยายพันธุ์เอง ก็จะอยู่นี่
ครับตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็นพันธุ์อันใดครับ
อ่า เข้าไปหาเก็บในทงไฮ่ทงหน้ามาทุบเอาในเขานะครับ
อืม
ทุบเอาเมล็ดเขาข้างในนะครับเมล็ดเขาจะน้อยๆนะครับพี่น้องนี่ อ่าเมล็ดเขาจะเป็นแนวนี้ครับนี่
โอ้
เขาเขาหล่อนออกมาแล้วเขาก็ต้องมาทุบอีกเลยครับ
ทุบอีก
ครับผมแล้วเขามาปลูกนะครับ
เมล็ดหนึ่งนี่มันมันมีจากในครับข้างในมัน
สองเมล็ดครับผมสองในครับ
สองใน
ครับผมมันจะได้ใน้เดียวเท่านั้นแหละมันแตกครับ
โอ
อันนี้คือต้นน้อยที่มันกำลังติดนะครับ
อืม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยากบ่ครับนี่
<laughs> คันว่ายากก็ ยากอยู่ครับ <laughs> คันว่าบ่ยากก็คือสิบ่แม่นดอกครับ
อ๋อ
มันมันมันกึ่งๆกลางๆเนาะ
แล้วประมาณจัก จักเดือนครับเราสามารถเอาขึ้นไปทาบได้ครับ
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนอ๋อเฮาเฮาเลี้ยงไว้ก่อนสี่เดือน
ครับต้นเท่านี้ ครับให้ลำต้นเขาได้ประมาณสามมิลก่อนนะครับ
โอ้สามมิล อันนี้ของของปลาเนาะครับมันจะมีน้ำ อ่าพุทรา
ครับผม ถ้าลำต้นเขาได้ประมาณสามมิลนี่คือเราสามารถที่จะตัดแก็บแล้วก็เฮ็ดเป็นปากฉลามขึ้นทาบมัดเรียบร้อยเลยครับตัวนี้
ปลา อืม
ประมาณเดือนหนึ่งเขาจึงตัดลงแล้วก็ เขาเอามาเลี้ยงไว้แนวนี้นะครับ
โอ้เลี้ยงไว้จั่งซี้
เลี้ยงไว้จัก สองอาทิตย์ก่อนเขาจึงส่งลูกค้าได้นะครับตัวนี้
โอ้
อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับต้นพันธุ์ป่าก็โทรสั่งได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นพันธุ์ปลาเฮากะกะขายจั่งใดครับต้นพันธุ์ปลา
ต้นละยี่สิบบาทครับ
ต้นละยี่สิบบาทเพื่อจะเอาไปตอนเองเนาะครับเนาะ
เอาไปทาบ แม่นครับ
สำหรับผู้ใดขี้คร้านหาในหาหยัง
<laughs>
เอาไปทุบเองย่านมันบ่เกิดแน่เนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับครับ
เปอร์เซ็นต์เกิดนี่ดีบ่ครับเฮาควรจะเก็บช่วงใดครับ
อ่าเฮาเก็บช่วงหนาแล้งครับพุทราป่ามันจะร่วงหนาแล้งหนาเดือนมกราคมกุมภานี่ครับ
อืม
เอามาแล้วเฮาเอามาหล่อนแล้วก็มาทุบนะครับทุบเพื่อที่จะ อ่าลงถุงเอาลงถุงปลูกแนวนี้นะครับ
เอาเมล็ดข้างในเขา
พี่น้องนะครับ
อืม
ปลูกอันนี้บ่เกิดหรอกครับพี่น้องเกิดบ่เท่าไหร่ดอกเพราะว่า บ่ได้เอาไปในลมครับพายุเข้านะครับ พี่น้อง
มันก็จะมีต้นเกิดต้นบ่คือกันแม่นบ่ครับ
แม่นครับโอกาสเกิดนี่ ต่ำแห้งครับ
ต่ำอ๋อ
แม่นครับผมเพราะว่าดินทั้งบ้านเฮามันบ่คือดินทั้งนครปฐมนะครับมันเป็นดินทรายครับผม
อ๋อแล้วดินที่เฮามากานี่ก็จะเป็นพวกดินทรายบ่ครับ
เป็นดินทรายธรรมดาครับคือเฮาจะ เอามาคลุกขี้งัวขี้งัว สิบเปอร์เซ็นต์ จังซี่นะครับ
อ๋อนี่คือดินส่วนผสม
ครับผมเฮาก็
อืม
ทำการ พักไว้จักอาทิตย์หนึ่งรดน้ำให้มันชื้นอยู่ตลอดแล้วเฮาจังปลูกนะครับตัวนี้
โอ้โห อ่าถ้าผู้ใดต้องการลัดขั้นตอนนะครับก็มาติดต่อ <laughs> อ้ายเพิ่นก็ได้นะครับช่อง YouTube ช่องหยังก็ครับอ้าย
เกษตรอีสาน Channel ครับผม
อ่าเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับศูนย์สองห้า
อ่า
ศูนย์สองเก้าเจ็ดครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เด้อครับพี่น้องเด้อจังเข้าไป
เบาทัดครับผมเกษตรอีสาน
อ่า
Channel ครับคือป้ายหน้าสวนแล้วครับพี่น้องนะครับ
ครับโอ้เบิ่งดีครับตัวนี้เห็นเหลือหน่อยๆนี่เฮ็ดไปจะหมดแล้วมันบ่ครับ
อันนี้ เหลือเท่านี้แหละครับเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับมันเฮ็ดบ่บ่ทันนะครับพี่น้อง
อืมแสดงว่าม่วนเอา
บ่มีเวลาเฮ็ดเลยครับ
อ่าขายไปนำแล้วก็
ขายไปชุดสองชุดแล้วครับตัวนี้คือเฮาขายต้น
สองชุดแล้ว เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรอบละหลายปานใดครับอ้าย
รอบละพันกว่าต้นครับพันสี่พันห้า
รอบละพันกว่าต้น
ครับผม
โอ
สั่ง้น้ำเฒ่าแก่เพิ่นนะครับส่วนมากก็จะเอาน้ำเฒ่าแก่นครปฐมมาส่งนะครับ
โหจนเฮ็ดบ่ทันเลยแม่นบ่ครับ
<laughs> เฮ็ดบ่ทันครับขายดีแห้งแล้วก็ต้นละห้าสิบบาทนี่บ่ต้องถามหาครับพี่น้องบ่มีครับ
โอ้สุดยอดเลย อืม ครับ
มีแต่เจ็ดสิบขึ้นนะครับ
อืมสุดยอดเลยครับ
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ต้นผูครับพี่น้องนะครับ
สายพันธุ์ต้นตัวผู้
ต้นต้นผูครับ
อ๋อตัวผู้เฮาก็ทาบขายคือกันบ่ครับ
เหรียญ ได้ครับถ้าขายขายได้กันครับ
ราคาส่ำกันบ่ครับตัวผู้
ราคาซ้ำกันครับเหรียญทองครับตัวนี้
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง
ถ้าเฮาบ่ปลูกตัวผู้เลยนี่มันจะดีบ่ครับหรือจั่งใด
มันมันมันดีต่อใจซื่อครับตามจริงแล้ว
ดีต่อใจครับพี่น้อง
ตามจริงแล้วเขาบ่ใส่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับเพราะรสชาติเขาบ่ค่อยดีก็เลยบ่ค่อยอยากจะแนะนำให้ปานใดนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่า
อ๋อ อืม เฮาไว้แค่สมเกสรซื่อๆ
ครับแต่ว่าพอเป่งเพิ่นว่ามันเป็นต้นตัวผู้นะครับ
จั่งซี้ อ
อื่าต้นฉบับเฮาว่าต้นตัวผู้ผมก็เลยตัวผู้นำเพิ่นนะครับ
ม ครับครับอ๋อ
เพิ่นจะเป็นคน ให้ตัวนี้มานะครับที่แรกเลยผมก็เอ้างงคือกันครับว่ามันเป็นต้นตัวผู้ได้จังได้มันก็บักท่านคือกันเนาะ
อืม
เอามาปลูกเบิ่งมันก็ดกได้ล่ะพี่น้อง
ดกอยู่
ครับดกรสชาติเขาก็จะออกแบบหวานหวานจืดๆนะครับบ่ค่อย work คือแสงทองนะครับพี่น้องแสงทองนี่จะขายดีอันดับหนึ่งเลยครับตอนนี้นะครับ
อ๋อ อืม แสงทองนะครับอ่าอยู่นี่ก็มีพันธุ์เฮ็ดเนาะครับเนาะมีพันธุ์จำหน่ายนะครับ
ครับผม ครับครับ
สนใจก็อ่าเข้ามาติดต่อได้
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามและก็ขอบคุณบ่าวทัดอีกทีนึงนะครับครับ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับผม